กลับเข้าสู่รายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์นะฮะท่านผู้ชมฮะใครที่ถูกปลอม Facebook นะฮะหรือว่ามีมิจฉาชีพนะฮะเอารูปเอาชื่อท่านนะฮะไปใช้ในกระบวนการหลอกลวงสามารถแจ้งเข้ามาที่รายการของเราได้นะเราจะได้เป็นสื่อกลางในการประสานงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้นะฮะแต่ว่าในเรื่องประเด็นที่ต้องติดตามอีกเรื่องหนึ่งนะต้องถามท่านอัยการณรงค์
ครับ
เคยดื่มยาดองไหมท่าน
ไม่ครับ
ไม่เคยเลยใช่ไหมฮะ
ไม่ฮะ
เอาละดีแล้วที่ไม่เคยดื่มนะเพราะว่าตอนนี้คนเคยดื่มก็ไม่กล้าดื่มเหมือนกัน
ครับผม ครับผม
นะเพราะว่าหลังจากเป็นประเด็นข่าวนะฮะดื่มยาดองแล้วก็ทำให้เกิดการเสียชีวิตนะตลอดจนอาการวิกฤตนะฮะต้องรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลล่าสุดนะฮะตอนนี้กรณียาดองที่เป็นข่าวก็มีผู้เสียชีวิตทั้งหมด6ราย
ครับ ครับ
ใส่ท่อช่วยหายใจทั้งหมด16รายด้วยกันนะฮะแล้วก็ต้องฟอกไตนะฮะโอ้โหอีก23รายปั๊มหัวใจอีก6รายนะฮะแล้วก็ที่สำคัญเราไม่แน่ใจว่าจะหยุดแค่เพียงเท่านี้หรือเปล่าอันนี้คือเรื่องที่น่าห่วงฉะนั้นในเรื่องนี้ท่านผู้ชมครับท่านอัยการณรงค์ทางรายการก็เลยได้ประสานงานผู้ที่เกี่ยวข้องมาร่วมพูดคุยเพราะว่าจะได้ทำให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจตรงกันแล้วก็ไม่ตระหนกเกินไปด้วยนะฮะท่านแรกซ้ายมือดิฉันนะฮะที่เกียรติมาร่วมพูดคุยในรายการนะฮะท่านก็เป็นรองผู้อำนวยการด้านการแพทย์ของโรงพยาบาลนพรัตนราชธานีค่ะท่านแพทย์หญิงอรดา ปัทมสิงห์ ณ อยุธยาค่ะส่วนท่านที่2นะฮะก็คือผู้อำนวยการสำนักตรวจสอบป้องกันและปราบปรามกรมสรรพสามิตนะฮะท่านผอ.พยุงบุญสมสุวรรณค่ะสวัสดีทั้งสองท่านค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับท่านสวัสดี
ค่
ะ
ครับ สวัสดีครับ
ะ
ค่ะเรียนถามคุณหมอนะฮะคุณหมออรดาตอนนี้ในส่วนอาการของผู้ที่ทานดื่มยาดองไปเป็นยังไงบ้างคะคุณหมอคะ
คืออาการของผู้ป่วยที่เข้าสู่ระบบสาธารณสุขนะคะก็ส่วนใหญ่มักจะมีอาการค่อนข้างรุนแรงในช่วงแรกคือจริงๆเราเริ่มรับเคสตั้งแต่วันที่ 22 สิงหาคมนะคะซึ่งในช่วงแรกเนี่ยข่าวอาจจะยังไม่ได้ออกไปมากนักก็ยังไม่ได้มีความตระหนักในกลุ่มประชาชนอาการของผู้ป่วยในช่วงแรกที่มาก็ค่อนข้างหนักนะคะส่วนใหญ่ก็จะใส่ท่อช่วยหายใจแต่ว่าช่วงหลังๆเมื่อสื่อมวลชนเริ่มกระจายข่าวเนี่ย
ค่ะ
ผู้ป่วยก็มาเร็วขึ้นนะคะบางคนก็อาจจะไม่ได้รุนแรงถึงขั้นต้องใส่ท่อช่วยหายใจในระยะหลัง
ในจำนวนผู้ป่วยที่มีอาการรุนแรงเนี่ยนะตอนนี้มีอยู่กี่รายแล้วก็มีโอกาสที่จะปลอดภัยสักแค่ไหนคะท่าน
คือรุนแรงเนี่ยก็ 20 กว่ารายยังถือว่าอาการรุนแรงกลุ่มที่ฟอกไตเนี่ยค่ะก็ถือว่าอาการค่อนข้างรุนแรงนะคะซึ่งส่วนหนึ่งค่ะคือเนื่องจากที่นำเรียนว่าผู้ป่วยเข้าสู่ระบบการรักษาเนี่ยตั้งแต่วันที่ 22 สิงหาคมค่ะซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยการรักษาก็ได้ผลคนไข้เนี่ยอาการดีขึ้นนะคะมีบางส่วนได้ถอดเครื่องช่วยหายใจไปแล้วบางส่วนที่เข้าสู่ระบบการรักษาก็ได้กลับบ้านไปแล้วนะคะในจำนวน37 รายที่เข้าสู่ระบบการรักษาเนี่ยกลับบ้านไปแล้ว 15 ราย ค่ะ
ค่ะแต่ว่าในขณะเดียวกันนะครับผู้ที่สูญเสียนะคะก็คือมีญาติพี่น้องเสียชีวิตจากกรณีนี้เราก็เห็นใจเป็นอย่างยิ่งนะฮะเรามีในส่วนของตัว ลูกสาวนะฮะของผู้ที่ ต้องจากไปนะเดี๋ยวสักครู่คงจะได้คุยกันแน่นอนแต่ว่าในกรณีนี้นะฮะเขาก็ถามว่าแล้วคนอื่นๆเนี่ยจะยังดื่มยาดองได้อยู่ไหมนะยาดองปลอดภัยไหมนะแล้วตกลงยาดองเนี่ยอยู่ในกำกับดูแลของหน่วยงานไหนไหมต้องมีอย.ไหมนะฮะตรงนี้เรียนถามทางท่านผอ.พยุงนะฮะกรมสรรพสามิตของเราก็ตรวจสอบเรื่องนี้อยู่นะคะในกรณีนี้หลังจากเกิดเหตุดำเนินการยังไงบ้างคะท่านคะ
ครับก็ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความเสียใจนะครับต่อผู้เสียชีวิตนะครับแล้วก็มีความห่วงใยต่อผู้ป่วยที่เข้าการรักษาอยู่นะครับ
ค่ะ
ในส่วนของยาดองนะครับในของที่สรรพสามิตดูแลอยู่นะครับก็ปกติการทำยาดองเนี่ยถือว่าผิดกฎหมายนะครับ
อือฮึ
ไม่สามารถทำแล้วก็ขายได้นะครับ
อ๋อ
ซึ่งการกระทำดังกล่าวเนี่ยเป็นการลักลอบการทำและการขายนะครับ
ค่ะ
ครับผมครับในส่วนนี้
โอ้แต่ เราก็เห็นชัดนะ
ครับ
ในสังคมของเราบางทีก็ตั้งขวดโหลมีงูอยู่ในนั้นด้วยมีสัตว์อะไรต่างๆอย่างนั้นก็มีบางทีอาจจะไม่มีแต่ว่าก็เห็นชัดนะฮะที่เขาขายกันผิดกฎหมาย
ครับการจำหน่ายและการทำสุรายาดองถือว่าผิดกฎหมายครับผมครับจริงๆแล้วก็เราเข้าใจว่าบริบทของสังคมในของไทยนะครับอาจจะมีเรื่องความเชื่อเรื่องของสมุนไพรมาเกี่ยวข้องนะครับแต่การทำสุราต้องได้รับอนุญาตจากทางกรมสรรพสามิตนะครับเรามีการควบคุมตั้งแต่การผลิตนะครับการมาตรฐานของน้ำสุราเรามีการควบคุมนะครับต้องได้รับอนุญาตก่อนนะครับการทำสุราต่างๆนะครับไม่ใช่ว่าใครอยากจะทำก็ทำได้นะครับ
อ๋อ อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ต้องรับอนุญาตจากกรมสรรพสามิตนะครับ
ค่ะกรณียาดองเนี่ยนะหลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะเราเรียกว่ายาดองแล้วมันมีเหล้าอยู่เหรออ่ะในกรณีเช่นนี้นะทางรายการก็เลยประสานงานไปยังดร.เภสัชกรนะครับปรีชาหนูทิมค่ะท่านเป็นผู้อำนวยการกองพัฒนายาแผนไทยและสมุนไพรนะฮะและท่านก็เป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ผสมผสานของกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกด้วยอยู่ในสายกับเรานะฮะสวัสดีค่ะท่านผอ.ปรีชาคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
ค่ะท่านผอ.ปรีชาคะกรณียาดองตรงนี้เนี่ยนะคะเวลาที่เขา ทำขึ้นมาเนี่ยต้องใช้เหล้าเป็นส่วนผสมอย่างนั้นใช่ไหมฮะท่านคะ
จริงคำว่าดองไม่ได้กำหนดจะเป็นเหล้าหรือน้ำนะฮะแต่ส่วนใหญ่นะฮะ ความเชื่อนะครับว่าการดองเหล้าหรือทำด้วยเหล้าเนี่ยจะทำให้ลดฤทธิ์ของยาเนี่ยมันออกเร็วขึ้นอันนั้นมันก็ที่จริงก็ เป็นส่วนหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เราจะเห็นว่าชุมชนวิถีชาวบ้านก็ใช้ดองเหล้าเป็นหลักจะไม่ค่อยได้ดองน้ำเท่าไหร่แต่จริงๆมันก็มีคำนิยามอยู่ว่าถ้าดองเหล้าก็ได้จะเป็นน้ำก็ได้อะไรเงี้ยแต่ส่วนใหญ่เราจะคุ้นกับเหล้ามากกว่าครับผม
ค่ะ ค่ะแล้วโดยหลักการแพทย์แผนไทยยาดองนี่เขามีสรรพคุณอะไร ช่วยดูแลสุขภาพของคนได้ยังไงบ้างคะท่านคะ
ส่วนใหญ่ยาไทยส่วนใหญ่สมัยก่อนนะฮะไม่ใช่เฉพาะดองก็กินดองเหล้าเพื่อทาหมักแช่เรามีเหล้ามาแต่โบราณนะครับเนื่องจากอาจจะมีตัวทำละลายที่ดีที่สุดในสมัยนั้นนะครับแล้วก็เหล้าก็เป็นการ ชุมชนหรือคนไทยก็บริโภคมาเนิ่นนานเพราะฉะนั้น การที่จะใช้ เหล้าไปดองเนี่ยครับก็ความเชื่อว่าก็จะช่วยบำรุงกำลังโดยเฉพาะผู้ชายสมรรถนะทางเพศเป็นยาอายุวัฒนะหรือถ้าผู้หญิงก็ช่วยเพิ่มฮอร์โมนกระชุ่มกระชวยสวยงามเช่นสตรีหลังคลอดสมัยก่อนนะก็นิยมกันเพื่อจะได้ฟื้นฟูได้เร็วนะนี่คือความเชื่อสิ่งที่เดิมๆขึ้นมาแต่สมัยก่อนนะครับผม
ค่ะแต่จากความเชื่อดังกล่าวเนี่ยเวลาที่เรามาซื้อทานกันแล้วก็เป็นประเด็นอย่างตอนนี้เนี่ยนะ นำมาซึ่งการ เสียชีวิตด้วยนะฮะในบางรายตรงนี้ท่านผอ.ปรีชาคิดเห็นประการใดฮะเรายัง ต้องดื่มอยู่ไหมเนี่ยยาดองหรือว่าควร เลี่ยงยังไงฮะท่านหรือตรวจสอบยังไงได้ว่ายาดองปลอดภัยหรือไม่ไม่ใช่คำว่าเหล้านะฮะดิฉันใช้คำว่ายาดองนะฮะท่านเชิญค่ะ
ครับ
ครับผม โดยจริงๆแล้วถ้าอยู่ในกระทรวงสาธารณสุขสมัยก่อนนะเราก็ ห้ามนะฮะตามกฎหมายเรื่องการบริโภคสุรานะครับหรือแอลกอฮอล์ในสถานที่ราชการซึ่งก็เลิกมาเนิ่นนานพอสมควรแล้วนะครับทีนี้มันมีประเด็นว่าเราควรเลิกไหมผมว่าถ้าวิถีชุมชนนะครับก็ถ้าดื่มตาม ที่กำหนดไว้ตามตำรับตำรานะครับมันมีเขียนไว้ครับตำรับตำราการ ดื่มยาดองเหล้าใช้28 ดีกรีหรือใช้แอลกอฮอล์
อือฮึ
40 ดีกรีวันเช้าเย็นแค่1ทลายคือ1ทลายคือ30 ซีซีนะฮะ
ค่ะ
ก็เป็นใช้เอทานอลเป็นส่วนใหญ่ที่ดื่มกันมานะครับก็มีความปลอดภัยเนี่ยก็เป็นการบำรุงกำลังซึ่งให้สรรพคุณทางยาอยู่แล้วด้วยคุณสมบัติของสมุนไพรในตำรับแต่การบริโภคเหล้าที่เกินขนาดอันเนี้ยก็มีผลและโภคเหล้าเกินขนาดไม่พอก็ไปโภคสมุนไพรในตำรับที่เกินขนาดแน่นอนอาการไม่พึงประสงค์ก็เกิดขึ้นอย่างที่เราเห็นในข่าวนี่แหละครับผม
ค่ะแต่สิ่งที่เป็นประเด็นก็คือเราไม่รู้ว่าเขาเอาอะไรมาผสม ให้เราทานนะคะอย่างกรณีนี้นะฮะใช้ในส่วนของเมทานอลใช่ไหมต้องถามทางคุณหมอนะฮะในส่วนคุณหมออรดาเอทานอลตรงนี้มันส่งผลอันตรายขนาดไหนกับสุขภาพคนเราคะ
ครับถูกต้อง ใช่ครับใช่
ค่ะ ปกติเนี่ยแอลกอฮอล์ที่เราดื่มกันนะคะก็จะเป็นเอทานอลแอลกอฮอล์นะคะก็คือสามารถบริโภคได้ในปริมาณที่เหมาะสมอาจจะไม่ได้มีผลเสียรุนแรงแต่ประเด็นที่มันเกิดในสังคมตอนนี้เนี่ยเพราะว่าเขาบริโภคเมทานอลแอลกอฮอล์ซึ่งเมทานอลแอลกอฮอล์เนี่ยเราจะใช้ในภาคอุตสาหกรรมเท่านั้น
ค่ะ เขาใช้ทำอะไรคะคุณหมอ
นะคะ เช่นผสมสีเช่นอะไรแบบนี้ค่ะนะคะซึ่งอันเนี้ยมันหลุดแล้วก็ปนเปื้อนเข้ามาเป็นส่วนผสมหัวเชื้อในการผสมกับยาดองที่อยู่ในโซนทางคลองสามวามีนบุรีอะไรโซนนั้นดังนั้นเนี่ยพอหัวเชื้อที่เขาไปผสมกับยาดองเนี่ยมันถูกกระจายไปในซุ้มต่างๆในโซนนั้นเราก็เลยเกิดภาวะที่คนไข้เนี่ยเข้ามาสู่ในระบบเยอะจากเมทานอลที่ไม่สามารถรับประทานได้ค่ะ
โอ้ อือฮึ ค่ะ แล้วคนทั่วไปดูแล้วเราแยกได้ไหมครับว่ายาดองนี้ผสมเมทานอลยาดองนี้ผสม
ไม่ได้เลยไม่ออกเลยค่ะ
เอทานอลดูไม่ออกเลยใช่ไหมฮะ โอ้โหก็เสี่ยงนะท่านอัยการณรงค์
ครับ
แล้วอันตรายกับชีวิตคนอย่างนี้เนี่ยผิดกฎหมายสักแค่ไหนคะท่านอัยการคะ
ผมไปดูแล้วอันดับแรกเนี่ยจริงๆเนี่ย เรื่องนี้ไม่ใช่สอบสวนสืบสวนเฉพาะคนที่ผลิตนะ
ค่ะ
มันต้องลามไปถึงคนที่ขายเมทานอล เพราะว่าเมทานอลเป็นวัตถุอันตราย
อ๋อ ค่ะ
มันต้องควบคุมนะครับน่าจะกรมโรงงานอุตสาหกรรมหรือใครควบคุมเนี่ยครับแล้วต้นต่อตรงนี้แล้วเขาซื้อมาจากไหนนำเข้ามาจากไหนแล้วมาขายที่นี่ได้อย่างไร
อือฮึ
พวกนี้ครับเป็นวัตถุอันตรายมันเริ่มตั้งแต่การควบคุมมันตั้งแต่เข้าท่ามาหรือว่านำเข้ามาแล้วควบคุมโดยวิธีความปลอดภัยด้วยนะ
ค่ะ อือฮึ
มันไม่เกิดระเบิดขึ้นมาอะไรพวกนี้มันอันตรายมีวิธีการของมันแล้วมาส่งมาผลิตที่เนี่ยผิดผลิตได้เยอะด้วยผลิตแล้วไปขายซุ้มยาดองตั้งเยอะแยะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ที่อยากฝากไว้กันช่วงนี้อยากถามคุณหมอท่านเภสัชกรปรีชานิดหนึ่ง
ค่ะ
ไปเข้าพรบสมุนไพรได้ไหมท่านยาดองเนี่ย
อ๋อ อันนี้การเข้าพรบไหมก็ต้องขออนุญาตอยู่ดีแหละเพราะแต่ละตัวแต่ละเกณฑ์ถ้าไม่เป็นไปตามภูมิปัญญา
ครับ
หรือสำหรับที่รัฐมนตรีประกาศวิธีการที่เตรียมยาขึ้นมาก็ไม่ได้รับการอนุญาตอยู่ดีแหละก็ไม่ได้รับอนุญาตอยู่ดีครับผม และทีนี้อย.ก็มีกรรมการมีเกณฑ์มีข้อกำหนดมีผู้ทรงอยู่
ครับ
เพราะนั้น
อือฮึ
การผสมเหล้าเนี่ยก็อย.ส่วนใหญ่เขาก็ reject ด้วยคณะกรรมการอยู่แล้วล่ะครับ
ครับ
ก็ต้องอยู่ในปริมาณเกณฑ์ที่เหมาะสม
ค่ะ
แต่ถ้าปฏิบัติตามที่กรรมการมีข้อกำหนดอย่างเงี้ยก็ขึ้นอยู่กับคณะกรรมการในการพิจารณาครับผม
ครับ
ค่ะ
ซึ่งจาก
แสดง
ก็ไม่ได้รับการอนุญาตครับ
ครับท่าน ครับแสดงว่าซุ้มยาดองที่ไปขายเนี่ยนะครับนอกจากว่าจะผิดตามพรบสรรพสามิตแล้วเนี่ยยังมีความผิดฐานพรบสมุนไพรด้วยถูกไหมครับท่าน
อืม
ได้ไม่เป็นไปตามพรบผลิตภัณฑ์สมุนไพรนะครับก็ถือว่าเป็นยาแต่ไม่ขอขึ้นทะเบียนครับผม
ครับถ้าอย่างนี้พนักงานสวนฟังก็ต้องขอด้วยตรงนี้ต้องไปดูด้วยอีกอันหนึ่งที่ฝากก็คือผมมองอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ
คนที่ผสมนี่แหละที่พี่ ไปจับพี่พยุงไปจับเนี่ยนะครับ
พี่พยุง พี่พยุงค่ะ
ท่านรู้สึกไหมว่าท่านไปเอาเมทานอลมาแทนเอทานอล ท่านเล็งเห็นผลไหมว่าถ้าท่านใส่เข้าไปเนี่ยซึ่งเดี๋ยวปริมาณฝากคุณหมอตอบด้วยว่า
อือฮึ
มันปริมาณเท่าไหร่ทำให้ตายได้เนี่ยแล้วท่านใส่ลงไปเนี่ยท่านเล็งเห็นผลไหมว่าเอาไปให้คนกินแล้วอาจจะตาย
ค่ะ
ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับสอบคุณหมอนะครับสอบสรรพสามิตนะครับแล้วก็สอบสมุนไพรนะครับแล้วก็เป็นพยานว่ามันอาจจะทำให้ถึงตายได้
อา ค่ะ
แสดงว่ามีเจตนาเล็งเห็นผลได้ผมมองว่าเป็นเจตนาเล็งเห็นผลในการฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
อืม เวลาที่สอบสวนดำเนินคดีใช่ไหมคะอืม
ถูกต้องครับฝากตรงนี้ด้วยเพราะว่า ท่านอย่าลืมนะอีก20กว่า30กว่าที่ตายไปแล้ว6เนี่ย
ค่ะ
คุณดูแลเขาอย่างไรไม่งั้นก็ต้องไปขอเงินจากกรมคุ้มครองสิทธิ์นะครับ
ค่ะ
เพราะคนเหล่านี้อาจจะต้องไปขอร้องความช่วยเหลือจากค่ารักษาพยาบาลค่าป่วยเจ็บเนี่ยบางส่วนจากรัฐจัดสรรให้ นะครับเพราะฉะนั้นต้องไปแจ้งข้อหาเขาแล้วก็เอาประจำวันไปขอเงินจากกรมคุ้มครองสิทธิ์ต่อไป
ค่ะ แสดงว่าพนักงานสอบสวนเองก็ต้องพยายามเก็บข้อมูลให้ครบทุกประเด็นเพื่อที่จะ
ใช่ครับเนี่ยต้องให้คุณหมอเสริมในรายการนี้หน่อยว่ามันเท่าไหร่ถึงทำให้ตาบอดมันเท่าไหร่ทำให้สมองดับอะไรเงี้ยครับท่านครับ
เชิญคุณหมอระดาค่ะ ถึงเสียชีวิตอืม
ค่ะ
เมทานอลครับท่านครับ
คือปกติอาจจะยังไม่ได้มีตัวเลขที่ชัดเจนนะคะ
ครับ
ขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายแล้วก็ปริมาณที่คนไข้ได้รวมถึงโรคประจำตัวของคนไข้ด้วยค่ะแต่ว่า
อือฮึ
ตัวเลขเบื้องต้นนะคะก็คือ 20 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรนะคะปริมาณเมทานอลแอลกอฮอล์ก็จะทำให้คนไข้เนี่ยอาจจะเริ่มมีอาการ เช่น นอกจากที่เหมือนดื่มเหล้าปกติที่เป็นเอทานอลแล้วแฮงก์ต่างๆ
ครับ
แต่ว่าความต่างของเมทานอลเนี่ยมันจะทำลายจอประสาทตา
ค่ะ
ครับ
ค่ะก็อาจจะมีเรื่องของอาการที่ตามัว
ครับ
หรือบางคน
มองไม่ค่อยเห็น
มองค่ะตาพร่ามัว
อืม
แล้วก็ในเคสที่เข้ามาในระบบเนี่ยมีหนึ่งท่านที่ตาบอดแล้วด้วยนะคะแล้วก็ถ้าระดับของเมทิลแอลกอฮอล์มันสูงขึ้นไปอีกเนี่ยก็อาจจะทำให้ชักหมดสติแล้วก็เสียชีวิต
เห็นไหม ระบบหายใจ
ใช่ค่ะก็จะทำลายทุกระบบเลยเพราะว่ามันจะทำให้เลือดเราเป็นกรดค่ะท่านค่ะ
ระบบ โอเคครับ
มันคือยาพิษดีๆนี่เองนะถ้าเข้าสู่ร่างกายคนเราอะนะฮะ
เห็นไหมถ้าท่านใส่เข้าไปขนาดเนี้ย ก็แต่แรกท่านผิดตั้งแต่ท่านใส่เอทานอลนะเอาเมทานอลมาแทนแล้ว
ถ้าเขาจะบอกว่าเขาไม่รู้ได้ไหมฮะเขาไม่คิดว่ามันจะอันตรายขนาดถึงตายได้
ก็อาจจะอ้างไม่รู้ได้ไหมนะครับมันก็ต้องพิสูจน์แหละครับ
อืม
นะครับท่านใส่มาขนาดนี้ท่านรู้ไหม
อืมค่ะ
นะครับ
พอพูดอย่างนี้แล้วจะกินยาดองต่อกันดีไหมเนี่ยท่านผอ.ปรีชาคะ
เชิญครับ
ครับผม
คือคนกินอยู่นี่ก็กำลังคิดอยู่ว่าจะซื้อกินต่อหรือเอายังไงดีหรือกินตัวอื่นแทนยาดองได้ไหมที่สรรพคุณทำให้ไม่ ลงแดงบางคนแซวขนาดนั้นเลยนะท่านผอ.ปรีชาแนะนำหน่อยได้ไหมฮะท่าน
ที่จริงโดยหลักการแล้วนะครับการใช้ยาดองก็เป็นทำอย่างที่รู้สึกว่ามันเลือดมันไหลลมไหลเวียนเลือดไหลเวียนดีกระชุ่มกระชวยแต่นั้นก็กินตามภูมิปัญญาแต่ส่วนใหญ่พอเราก็กินบ่อยๆก็เกิดการติดก็กินตามเกินขนาดนะครับตามวิถีชุมชนแต่เมื่อสุรามันก็ไม่ว่ากินตามอะไรก็ตามเราเองก็พยายามหลีกเลี่ยงว่าการทำยาดองก็เป็นการสกัดน้ำหรือเราไปสกัดด้วยแอลกอฮอล์นะครับแต่ไประเหยจนหมดแล้วก็ทำเป็นผงแล้วก็มาใส่แคปซูลหรือตอกเม็ดเราจะไม่กินโดยตรงที่เป็นแอลกอฮอล์ที่เป็นยาดองเหล้าซึ่งปัจจุบันตำรับยาพวกนี้
อือหือ อืม อืม
ก็ไม่มีใช้ในสถานพยาบาลหรือในระบบบริการสุขภาพแล้วครับผม
ค่ะแล้วก็ในส่วนยาดองก็ไม่มีอย.ถูกต้องไหมคะท่าน
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ฉะนั้นใครจะซื้อยาดองกินก็ คิดดีๆทีหนึ่งแล้วกัน
ต้องคิด
ครับ
นะ
ดีๆใช่ครับผม
คิดดีๆ นะคะขอบพระคุณมากเลยนะท่านดร.เภสัชกรปรีชาหนูทิมนะผอ.โรงพยาบาลการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกผสมผสานขอบพระคุณค่ะ
ครับผม ผมครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะและในส่วนนี้นะทางท่านผอ.พยุงโอ้โหสรรพสามิตของเราตอนนี้ต้องลงตรวจเข้มข้นขนาดไหนคะท่านคะ
ครับก็คือตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับโดยก็เราได้ทำงานร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เช่น กองบังคับการสืบสวนนครบาล3นครบาล4นะครับรวมถึงสน.ที่เกี่ยวข้องในพื้นที่นะครับรวมถึงสำนักงานเขตนะครับสาธารณสุขต่างๆนะครับเราก็ลงพื้นที่เก็บข้อมูลทั้ง
ค่ะ
18 จุดนะที่เป็นจุด
อือฮึ
หลักๆก่อนนะครับในส่วนนี้เราก็เก็บตัวอย่างมาวิเคราะห์ที่แลบของทางกรมสรรพสามิตนะครับในส่วนต่อมาก็คือเราได้ บูรณาการกำลังนะครับในของเจ้าหน้าที่สรรพสามิตกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยขยายผลนะครับขยายผลจากพื้นที่หลักๆเนี่ยออกไปรัศมีประมาณ5ตารางกิโลเมตรนะครับ
อือฮึ ว่าเขามีการส่งต่อไปขายที่ไหนไหมใช่ไหมคะ
ครับแล้วส่งต่อนะครับเพื่อไปตรวจพื้นที่แล้วก็เก็บตัวอย่างมาตรวจวิเคราะห์นะครับ
อือฮึ
ซึ่งผลการตรวจวิเคราะห์นี่ก็พบว่าตัวอย่างที่ ของเจ๊ปูนะครับ
ค่ะ
ก็มีตัวเมทานอลนะครับในปริมาณที่สูงนะครับปริมาณที่สูงนะครับ
ค่ะ
โดยตรงนี้นะครับเราก็พยายามมาเร่งรัดแล้วก็ขอ เรียนแจ้งพี่น้องประชาชนนะครับว่าการบริโภคยาดองเนี่ย อาจจะมีผลเสียต่อร่างกายนะครับที่ผ่านมาเนี่ยกรมสรรพสามิตนะครับเราก็มีมาตรการต่างๆนะครับในการผลิตในการควบคุมมาตรฐานผลิตสุรานะครับ
ค่ะ
ครับ
อืมค่ะคุณหมอระดาถ้าเกิดสมมุตินะใครมีญาติพี่น้องที่ทานยาดองแล้วดูแล้วเอ๊ะเขามีอาการผิดปกติเนี่ยคุณหมอแนะนำหน่อยสิคะ
ครับ
ค่ะก็จริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ยคืออาจจะไม่แนะนำให้บริโภคยาดองในช่วงนี้เพราะเราไม่รู้ว่าตัวเมทานอลที่เขาใส่ไปเนี่ยมันกระจายไปตาม
ให้
hotspot เฉพาะ 18 จุดที่ mark ไว้หรือเปล่ามันอาจจะมีนอกเหนือจากนั้น
ฮอตสปอตก็คือพื้นที่ที่เป็นข่าวแถวมีนบุรี
ใช่ค่ะ
ครับผม
ก็ขอแนะนำว่าถ้าสมมุติว่ามีประวัติการรับประทานแอลกอฮอล์นะคะแล้วก็มีอาการเช่นตาพร่ามัวรู้สึกปวดหัวเวียนหัวคลื่นไส้อาเจียนคือไม่แน่ใจเนี่ยช่วงนี้อยากให้เข้าสู่ระบบสาธารณสุขรวมถึงว่าตอนนี้เราเริ่มลงพื้นที่ในวงเล่าคือกลุ่มคนที่บริโภคแอลกอฮอล์ร่วมกับผู้ป่วยหรือผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะเราก็จะลงพื้นที่ต่อให้ไม่มีอาการค่ะถ้าทราบว่าบริโภคแอลกอฮอล์ร่วมวงกับผู้ป่วยหรือผู้เสียชีวิตเนี่ยก็สามารถเข้าสู่ระบบโรงพยาบาลได้ค่ะเราก็จะมีการตรวจติดตามว่าท่านมีอาการผิดปกติหรือเปล่าเนื่องจากมีผู้ป่วยเสียชีวิตที่บ้าน1รายโดยไม่เข้าระบบโรงพยาบาล
นะฮะ อ๋อ ค่ะ อืม
ครับ
แสดงว่าถ้ามีอาการรีบไปหาหมอให้เร็วที่สุดไม่ใช่แบบเอ้ยกินน้ำเยอะๆให้มันเจือจางเอากินยาดูอาการที่บ้านก่อนสักวันสองวันไปเถอะค่ะเพราะยิ่งมีประเด็นอย่างนี้เกิดขึ้นด้วยไปเร็วโอกาสรอดจากหนักก็เป็นเบาได้ด้วย
ครับ สอบถามคุณหมอนิดเดียว
ค่ะ
ผู้ที่มาในกังวลต้องมีค่าใช้จ่ายใช้บัตรประกันหลักสุขภาพได้ไหมครับ
ค่ะ
ได้ไหมคะ
ท่าน
ได้ทุกอย่างเลยค่ะตอนนี้บัตรทองประกันสังคมทุกอย่างเปิดกว้างก็คืออยากให้รีบเข้ามาในระบบ
รักษาได้หมดเนาะ ครับ แม้แต่กระทั่งนอนรักษาตัว ICU ที่คุณหมอพูดเมื่อกี้ก็
ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะ
มีสิทธิ์เบิกได้ อันนี้ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่าย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ต้องถามพี่
พยุง
สำราญมิตรพี่พยงอีกทีมีสายด่วนไหมครับถ้ามีคนเจออยากจะแจ้ง
มาตรวจให้หน่อยมาจับให้หน่อยค่ะ
ครับทางกรมสรรพสามิตนะครับเราก็มีสายด่วน
ครับผม เชิญครับพี่เชิญครับ
1713นะครับ 1713
ค่ะ
1713นะครับได้
ที่จะสามารถแจ้งเบาะแส
ครับ
ต่างๆนะครับได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ
ครับผม
ค่ะ
โดยที่ผ่านมานะทางกรมสรรพสามิตก็มีการยกระดับการปราบปรามนะครับการตรวจนะครับการแจ้งเบาะแสต่างๆนะครับรวมถึง
ครับ
อือฮึ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเราก็ทำงานเชิงรุกนะครับทั้งภายในกับภายนอกนะครับ
ค่ะ
ในส่วนนี้นะครับเราก็หวังว่าสถานการณ์ต่างๆเนี่ยก็จะทำให้ผู้ป่วยเนี่ยมีอาการดีขึ้นนะครับตรงนี้นะครับครับ
ค่ะ เห็นด้วยนะฮะท่านผู้ชมเราช่วยกันนะฮะใครเจอก็แจ้งกรมสรรพสามิตก็ได้นะฮะแล้วก็กรณีของคนที่มีอาการนะ
ครับ
ครับ
จากการทานยาดองดื่มยาดองนี่ก็ทุกโรงพยาบาลพร้อมช่วยเหลือท่านอย่างทันทีนะฮะต้องขอบคุณนะฮะทั้งทางท่านคุณหมออรดานะฮะรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลนพรัตนราชธานีและก็ท่านผอ.พยุงจากกรมสรรพสามิตขอบพระคุณทั้งสองท่านอย่าง
ครับ ขอบคุณครับท่านครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ยิ่งค่ะ
ค่ะ
ค่ะไปช่วยเหลือกันต่อนะท่านผู้ชมค่ะท่านอัยการณรงค์ครับพื้นที่ที่น้ำท่วมหลายพื้นที่ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
ชาวบ้านเขาบอกกลัวนะกลัวไฟช็อตกลัวไฟดูด
ครับ
นะฮะทำยังไงช่วงหน้ามาติดตามกับท่านรองผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคกันค่ะ เป็นหนี้นอกระบบหาทางออกไม่ได้ สนามเป้าบรรเทาทุกข์เปิดศูนย์ช่วยเหลือลูกหนี้และประชาชนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมจากหนี้นอกระบบ ติดต่อ 081 715 9551 3 ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามชมช่อง YouTube ONUMA Channel นะคะใครที่เคยเข้ามาชมแล้วยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันในช่อง ONUMA Channel ค่ะ